สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาบอกแนวทางลาวนะครับ งวดวันจันทร์ที่ ห้า กรกฎาคมครับผมเรามาถอดรหัสกันครับผม เรายึดสถิติอย่างนี้นะครับผมผมขอเอาสถิติที่ออกมาแล้วทั้งสามงวดนะครับก็คืองวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด งวดวันที่ ยี่สิบสี่ และก็งวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาครับผมงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับออก สามสี่หนึ่ง งวดวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับออก เจ็ดสองหนึ่ง งวดวันที่หนึ่งนะครับออก สี่เจ็ดสอง นะครับเอาผล ที่ออกทั้งสามงวดนะครับมารวมกันครับในแต่ละงวดนะฮะวันที่สิบเอ็ดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรวมกันได้แปดครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับรวมกันได้สิบนะฮะวันที่หนึ่งนะครับรวมกันได้สิบสามครับผม เรามาดูอย่างนี้นะครับผมว่าความแตกต่างจากผลรวมของแต่ละงวดนั้นแตกต่างกันเท่าไหร่ครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับแตกต่างจากวันที่ยี่สิบเอ็ดอยู่สองครับวันที่หนึ่งนะครับแตกต่างจากงวดวันที่ยี่สิบสี่อยู่สามครับผมผมขอฟันธงอย่างนี้นะครับผมขอคาดเดาไว้อย่างนี้นะฮะว่า งวดวันที่ห้าที่จะถึงนี้นะครับ ต้องมีความแตกต่างอยู่ที่สี่ครับผม สิบสาม เพิ่มไปอีกสี่นะฮะก็เท่ากับสิบเจ็ด มีเลขไหนบ้างที่บวกกันแล้วได้สิบเจ็ดนะครับแต่ผมมีข้อสังเกตอยู่อีกนิดนึงนะครับทั้งสามงวดที่ออกมานะครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเลขคี่คู่คี่นะครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นเลขคี่คู่คี่นะครับแล้ววันที่หนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเป็นเลขคู่คี่คู่ อืมอย่างนี้มันน่าสังเกตนะครับว่าวันที่ห้าน่าจะออก คี่ คู่คี่หรือเป็นเลขคู่สองตัวเลขคี่หนึ่งตัวแล้ว มาคิดกันนะครับว่า เลขคู่สองตัวกับเลขคี่หนึ่งตัวที่บวกกันแล้วได้สิบเจ็ดมีอะไรบ้างครับมีดังนี้ฮะมีเลขสองหกเก้า สองแปดเจ็ด สี่หกเจ็ด สี่แปดห้า สี่ศูนย์สาม หกแปดสาม หกศูนย์หนึ่งเลขศูนย์มาจากไหนเลขศูนย์ผมขอตีไปเป็นสิบเป็นเลขคู่นะฮะอย่าเพิ่งงงกันนะครับผม อันนี้ครับมีข้อสังเกตอีกนิดนึงง่ายๆนะครับเลขมันหลายตัวงงใช่ไหมงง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 งนะฮะ เรามีสังเกตอีกนิดนึงนะครับผมเรามาดูกันว่าวัน เรามาดูจุดที่มันเหมือนกันนะครับวันที่ยี่สิบสี่ กับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมีเลขหนึ่งที่ออกเหมือนกันนะครับแล้วก็วันที่หนึ่งนะครับมีเลขเจ็ดกับเลขสองที่ออกเหมือนกันนะครับผมเรามาดูกันว่างวดวันที่ห้าที่เรา ถอดรหัสมาได้แล้วนั้นนะครับมีเลขตัวไหนที่ใกล้เคียงกับงวดวันที่หนึ่งมากที่สุดนะครับก็จะมีเลขสี่กับเลขเจ็ดนะครับก็คือเลขสี่หกเจ็ดนะครับผมผมขอคาดเดาไว้งี้ว่างวดวันที่ห้าน่าจะออกสี่หกเจ็ดครับผมนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับถ้าจะซื้อซื้อกันเบาๆนะจ๊ะอย่าซื้อเยอะนะ <laughs>